สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube กันทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูลูกสาวนะครับ ลูกสาวของผมก็ปีนี้ก็อายุ1ขวบ2เดือนกว่าๆแล้วนะครับ ก็เป็นเจ้าบุญช่วยนะครับ กระรอกตัวเมียนะครับกำลังน่ารักน่าสนเลย น้องน่าจะกินเปลือกมะม่วงอยู่ครับ ตอนนี้ตกจากรังมานะครับ น้องตัวนี้ตกจากรังมา ถามว่ากระรอกอย่างนี้เราปล่อยได้ไหมคำตอบก็คือปล่อยไม่ได้นะครับ ปล่อยเพราะว่าเขาจะเอาตัวรอดไม่ได้ทำมาเขาจะไปหากินไม่ได้นะครับ แล้วก็อันตรายแมวก็จะกัดเอาทำอันตรายนะครับ อันนี้ก็พามาให้เพื่อนๆทุกคนชมเพื่อ จะได้แบบเพื่อความบันเทิงนะครับผมการเลี้ยงลูกกระรอกเลี้ยงด้วยอะไร ก็เลี้ยงด้วย ตั้งแต่แรก ๆเลยนะ ก็เลี้ยงด้วย นมถั่วเหลืองนะครับ เพราะว่ามันเป็นธัญพืชกินได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูเจ้าบุญรอดด้วยนะครับ บุญรอดเป็นกระรอกที่ผมรักเช่นกันกระรอกตัวผู้นะครับ ตีลังกาให้ดู บุญรอดตีลังกาให้ป๋าดูหน่อยลูกป่ะ เมื่อกี้เห็นตีอยู่ ตีลังกาให้ดูหน่อยโอเค สวยงามมากลูกกระรอกตัวผู้ตัวนี้ก็2 ปีกว่าๆอายุประมาณน่าจะ2 ปี 3 เดือนเศษๆแล้วล่ะตัวนี้นะครับ อาหารที่ให้คืออะไรก็คือข้าวโพดนะครับข้าวโพดนะครับ ตรงนี้ข้าวโพดแห้งกินได้นะครับ แล้วก็น้ำเปล่าน้ำเปล่าก็คือขาดไม่ได้นะครับ เพื่อนๆทุกคน